ปีไทยเดียวเปิ้นจะเลาะตีนไก่ให้วอจะย้ำเล็บมือนางนะจ๊ะ นี่ ตีนไก่ซื้อมา ก็ตัดเล็บมันออกแล้วก็ เอา เอาไป เอาไปต้มน้ำประมาณสามนาที ถ้าชอบให้มันให้มันกรอบๆแข็งๆหน่อยก็ประมาณสิบห้านาที แต่ของเปิ้นชอบให้มันนิ่ม เปิ้นก็เลยต้มประมาณสามนาทีสามนาทีสามห้านาที พอเสร็จแล้วก็ เอาออกมานอกน้ำเย็น ล้างล้างน้ำเย็นหลายๆน้ำแล้วก็เอาแจ่ แจ่น้ำเย็นไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอาใส่นี่ ใส่กระชอน ใส่กระชอน แล้วก็เอาน้ำปูนใส เอาน้ำปูนใสใส่ในกะละมัง อันนี้เป็นปูนใสเป็นเอาลูกบ้านเขามา นี่ เอาน้ำปูนใสใส่ประมาณ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยคือมันท่วม แล้วก็เอาอันนี้ใส่ ใส่ แช่น้ำ แช่น้ำปูนใสทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน ถ้าชอบมันกรอบนะ กรอบๆแข็งๆอ่ะ แต่เปิ้นชอบให้มันนิ่มไง เปิ้น ก็เลยเอาแช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนกับหนึ่งวัน แล้วเดี๋ยวจะมาเลาะตีนไก่ให้ดูนะคะ ต่อไปจะเลาะตีนไก่นะคะ นี่ มีดขี้เมี่ยง อันนี้น่ะ อันนี้ตีนไก่ ผ่ากลางตรงนี้ ผ่ากลางตรงนี้ ผ่า ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ ผ่าตรงตีนมันอะ ผ่าตรงนี้ ก็ เลาะออกแบบนี้ ทำไหมไหมต้องใจเย็นๆ นี่ นี่ เลาะกระดูกมันออกแบบนี้ เลาะทีละอัน ตรงนี้มันจะมีข้ออยู่ เอาข้อมันออกทั้งหมด ทำใหม่ๆ ครั้งแรกต้องใจเย็นๆนะคะ พอทำไปหลายๆครั้งมันก็จะชิน แล้วก็จะทำง่าย ที่สำคัญก็ ต้มเมินหน่อยก็ได้ ให้มัน ให้มันนิ่ม มันบ่แข็ง เนี่ย เราเอาแบบนี้ นี่ นี่ มันเป็นข้อเป็นข้อ เอาออกมาทีละอัน นี่ นี่ อันนี้อัน นี่ แล้วก็ตรงนี้
どこだよ。
ตรงนี้มันมีกระดูกอยู่หลายอันอยู่
え
นี่เห็นไหม
やばいかも。
นี่ ออกมาหมดแล้ว นี่ อันนี้คือ เห็นไหม ปีนจะลื่นมาตรงนี้ เห็นไหม นี่
なんでこんなに暗い
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
の？
เห็นชัดก็ หนึ่งอัน โอเคเนาะ ง่ายๆ ลองทำพอเนอร์ ตอนนี้เราก็ได้แล้วกันนะคะ เล็บมือนางเสร็จแล้ว เดี๋ยวดูนะ อืม เล็บมือนาง เดี๋ยวอิงจะตัดแล้วก็ยำนะคะ นี่ค่ะ อิงหั่นแล้ว หั่นให้มันพอดี แล้วก็เดี๋ยวเรามายำกัน นี่ มีต้นหอม มีตะไคร้
あとどこで
พริกขี้หนู หอมแดง เอ้ย หอมแดงไม่มีใส่หอมใหญ่ แล้วก็กระเทียมดอง น้ำกระเทียมดอง แล้วก็ผักสะระแหน่ อีกไม่มีผักชี แต่แบบเนี้ย เดี๋ยวเรามายำกันเนอะ จะยำแล้วนะคะ ใส่เครื่องยำลงไปค่ะ
食べ過ぎだと思う。
ใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ ผงชูรสนิดนึงนะคะ ก็บีบมะนาวใส่
パパもさ、本当になったらさ、さ、あの時が白くなってんのよ。
อีชอบเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวเผ็ดหวานนิดหน่อย
実際こいつの
ใส่มะนาว
こいつ何何わからんか。
ちょっとエアコンつけてけよ。
ได้ไหม แล้วก็ใส่เครื่องยำลงไป ใส่น้ำกระเทียมนิดนึง เมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปแล้ว
それだとかなり。
อืม แล้วก็ น้ำปลา แล้วแต่นะคะ อิงชอบ อิงชอบรสจัดค่ะ ถ้าเป็นพวกยำ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนิดนึง นี่ ก็คน
すごいな。
จะเป็นไงบ้างเนี่ยนะ
すごいな。
ชิมนิดนึง ไงบ้างใช้ได้เลยค่ะ อร่อย หญิงตักใส่จานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
響く。
เสร็จแล้ว ยำเล็บมือนางหนูอิง แซ่บ มาหม่ำด้วยกันนะคะ รับรองค่ะ อร่อย <laughs> บ๊ายบายค่ะ